LG Brand Day Sale ค่ะนะใครจะรับไปตะกร้าที่ 1 ได้เลยอ่ะปักหมุดให้ยาวๆนิดนึงนะคะ LG ตะกร้า1นะ 12,790 บาท ใหญ่โตแบบนี้เลย 55 นิ้วคือตัวนี้เลยนะคะ หน้าจอที่เพื่อนเห็นตัวนี้นี่คือ 55 นิ้วเลยนะ ใครจะรับรุ่นนี้นะคะ ถือว่าใหญ่มาก ถือว่าใหญ่มากนะคะ คุ้มแอมว่าโคตรคุ้มแล้วก็หนักด้วยเพื่อนๆ ไม่ได้เบาๆนะ ไม่ป้องแป้งไม่ล้มง่ายนะทุกคน ขาตั้งเป็นเหล็กมาให้เลยนะคะ ขาตั้งกว้างนะ มีส่วนหนึ่งเป็นเหล็กตัวที่รับน้ำหนักอยู่เป็นเหล็กนะคะทุกคน แล้วก็มีกันลื่นให้ตัวขาตั้งนะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดดู dimension ให้เนาะ 1,233 ก็คือ 1 เมตร 23 เซนติเมตร ความกว้างของหน้าจอนะ 1 เมตร 23 เซนติเมตรนะคะ ความสูง 81 เซนเพื่อนๆ ตัวนี้นะ 81 เซนนะคะ เอาละค่ะ ใครอยากได้ตะกร้าไหนเพื่อนๆพิมพ์เข้ามาสอบถามนะ ใครสนใจตัวทีวีตัวนี้นะคะ ใครสนใจทีวีตัวนี้นะ มาพร้อมขาตั้ง มาพร้อมรีโมทคอนโทรลค่ะนะคะ ในกล่องนะคะ มีรีโมท มีถ่านด้วยนะ มีถ่านมาให้ด้วยนะทุกคน เรียกได้ว่าคุ้มค่าเลย คือเปิดกล่องมาคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ พอเปิดทีวีปุ๊บเขาก็จะถามหา Wi-Fi ทุกคน ก็ให้เรากรอกตัวรหัส Wi-Fi ของที่บ้านเราเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่าย รีโมทเป็น Magic ด้วย Magic Control นะคะ Magic Remote Control ทุกคน ก็คือใช้รีโมทแทนเมาส์ ไม่ต้องเลื่อน ไม่ต้องใช้ลูกศรเลื่อน แค่วนค่ะ วนรีโมทมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่รีโมทอยู่นะคะทุกคน วนไปเราจะเลือกไอคอนไหนนะคะ เราจะเลือกแอปพลิเคชันไหนบนหน้าจอก็จู้แล้วก็ค่อยกดโอเค แบบนั้นเลยทุกคนง่าย ง่ายใช้งานง่ายมากๆนะคะ ใครจะรับรุ่นนี้นะ 55 นิ้วตะกร้า1ลดเยอะสุดแล้วนะคะ ให้คูปองพิเศษมาให้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ลดเยอะลดหนักมากเวอร์ แล้วเป็น QNED ด้วยนะคะ เป็น quantum dot แล้วก็ nano cell ด้วย ดังนั้นนะคะ เรียกได้ว่าโคตรคุ้มทุกคน ปกติทีวีสมาร์ททีวีเฉยๆเนาะ ราคาก็จะราวๆหมื่นนิดๆและหมื่นนิดๆ แต่ตัวนี้เป็นนาโนด้วยนะ เป็น nano cell เป็น quantum dot ด้วย โอ้โห ยิ่งกว่า smart อะทุกคนนะคะอ่ะใครจะกดไปตะกร้าหนึ่งนะจ๊ะ รุ่นนี้มีตะกร้าเดียวนะตัวเอง รุ่นนี้นะคะ มี 55 นิ้วตะกร้าเดียวนะคะ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ จะเป็น QN